เคยซื้อรถที่นี่ไปเมื่อ
อืม
11 ปีก่อน
ตั้งแต่ผมยังตัวเท่านี้ <laughs> ตอนนี้ตัวเท่านี้แล้ว
ตอนนั้นซื้อ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าซื้อรถไปเมื่อ 11 ปีแล้วตั้งแต่รถเต็นท์ยังเล็กอยู่วันนี้ เปลี่ยนแล้วลูกค้าก็กลับมาซื้อใหม่เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ทำไมถึงกล้ามาซื้อที่นี่อีกรอบครับ
ก็มั่นใจเพราะว่าเคยซื้อรถที่นี่ไปเมื่อ
อืม
11 ปีก่อน
ตั้งแต่ผมยังตัวเท่านี้ <laughs> ตอนนี้ตัวเท่านี้แล้วนะครับ
ตอนนั้นซื้อเป็น Fortuner ไป
อืมรถใช้งานดีไหมครับ
โอ้ไม่เคยมีปัญหาเลย แต่ว่าเราก็ต้องทำตามอายุการใช้งานนะ
อืม
ก็คือเป็นนั้นมัน
ใช่ครับใช่ ได้ครับ
ปกติ ก็เลยมั่นใจแล้วก็
ได้
มีปัญหาอะไรเราก็โทรหาคุณพ่อคุณเขาก็ให้คำแนะนำดีทุกอย่างเต็มที่
เต็มที่ กล้ามากล้าซื้อจบแน่
ใช่ คือ 11 ปีที่แล้วคือเป็นร้านแบบเป็นอู่เล็กๆเลย
เล็กๆเป็นเต็นท์แบบอืม
มีรถไม่เกินประมาณไม่เกิน10กว่าคันเนี่ยแหละ
<laughs>
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
แล้วตอนนี้มาดูแล้วโอ้โห
โอ้โห
เจริญรุ่งเรืองแสดงว่าต้องมีลูกค้าที่ดีแล้วก็ลูกค้าที่เขา
โอ้โห ครับ
ชื่นชอบ
อืม
ในการที่มาติดต่อที่นี่
ได้ครับ
นะซื้อขายแล้วก็มั่นใจ
อืม
เวลามีปัญหาก็สามารถที่จะโทรคุย แล้วก็เอารถเข้ามาดูแล ค่อนข้างดีครับ
ได้ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็
ครับ
ฝากนะครับคนที่อยากมาซื้อรถที่นี่แนะนำหน่อยครับ
ก็ผมแนะนำเลยครับ เพราะว่าผมรู้จักที่นี่มานี่10 กว่าปี หายากนะครับ ที่คนซื้อแล้วจะมาซื้อกันติดต่อกันเป็นระยะเวลาขนาดเนี้ย แล้วผมก็มั่นใจว่าที่นี่ดูแลได้ดีมาได้ครับมาซื้อ
ได้ครับวันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าขอบคุณครับขอบคุณครับ